ขวดนี้มันทนความร้อนไม่ได้
อ่ะ ค่ะ
เอาไปนึ่งก็หด เอาไปลวกก็หด
เคยไหมกรอกแล้วไม่เต็มขวด ขวดบิดบู้เลย เพราะว่าข้างในมันเป็นสุญญากาศไงพอเวลาแม่กรอกแล้วปิดฝาปุ๊บแล้วแม่คว่ำแล้วแม่ลงปุ๊บมันไปไล่อากาศ ขวดบิดเลย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแป้นน้อยในรายการเกษตรนำกระแสกันอีกครั้งนะคะ เคยไหมคะที่เวลาที่เราไปซื้อน้ำอ้อยคั้นสดกลับมารับประทานกันที่บ้าน พบว่ามันเก็บได้ไม่นาน วันนี้ที่ชุมชนบ้านดอนสันเจ้า ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี มีวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้ค่ะ เราจะไปเรียนรู้กับเขาพร้อมๆกันในการทำน้ำอ้อยพาสเจอร์ไรส์จะมีวิธีการและขั้นตอนยังไงนั้น ยุ่งยากหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ วิธีการที่จะช่วยยืดการเก็บน้ำอ้อยคั้นสดอะค่ะครู ให้มันมีอายุยืน ให้มันมีอายุยาวขึ้นนิดนึง เนื่องจากว่าเวลาแบบแป้นน้อยอะไปซื้อจากตลาดมา พอเอามาทานอะเก็บไว้ในตู้เย็นใช่
อยู่ได้สามวัน
มันมันยืดแล้วอะมันเสียดายอะแบบ เสียดายอะแบบ ว่าเสียตังค์อะ
อืม ให้อายุยืนเหมือนปูใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่ใช่แบบยังสวยอยู่ไง ก็ขอนิดนึงคราวนี้ป้าน้อยก็เลยอยากรู้ว่าเรามีวิธีการไหมคะครูว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้อายุการเก็บของมันอะยาวขึ้นไปได้อีกหน่อยหนึ่ง
<clears throat> ได้ ก็ทำพาสเจอร์ไรส์
ทำพาสเจอร์ไรส์
ใช่ อันกระบวนการแรกเลยก็คือทำความสะอาดขวดก่อน
อืม เท่าที่แป้งน้อยเคยรู้แป้งน้อยจะเห็นว่ามันต้องใช้อบมันต้องใช้แบบการนึ่งอะครู
นึ่งแต่อันนั้นมันต้องใช้กับขวดแก้วไง
อ๋อและนี้
ค่ะทีนี้
แล้วอย่างขวดนี้ล่ะคะครู
อันนี้มันขวดพลาสติก นึ่งลวกได้ มันเป็นขวดแก้วแต่ถ้าเป็นขวดแก้วปุ๊บ
อ๋อ
เขาขายไม่ได้อะ เขาขายทีขวดหนึ่งเป็นร้อยอะ ใครซื้ออะ
อ๋อ
เขาซื้อมันก็ไม่ไหวนะ เราก็ไม่ไหวเศรษฐกิจตรงนี้ทีนี้ต้องใช้ขวดพลาสติก
ไม่ไหวไม่ไหวอ๋ออ๋อใช่ใช่
นี่ขวดพลาสติกเนี่ยมันก็มีขวดเพชรกับขวดขุ่น
และอันนี้เราเรียกขวดอะไรครู
อันนี้ขวดเพชรใสใสจอกเลย
อ๋อนี่ขวดเพชร ใส
ใส
อ๋อ
ใสเห็นสิวเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะ
<laughs> มันอย่างนี้
แล้ว
คือไอ้ขวดเนี้ยมันทนความร้อนไม่ได้
อ่ะ ค่ะ
เอาไปนึ่งก็หด เอาไปลวกก็หด เพราะฉะนั้น
อ่า
มันต้องฆ่าเชื้อด้วยเคมี
ด้วยเคมี
ด้วยเคมีอย่างเดียว
อ๋อฮะ
แล้วเคมีอย่ากลัวนะคะ เคมีเนี่ยมันไม่อันตราย ถ้าใส่ตามค่ามาตรฐานที่เขากำหนด
อ๋อฮะ
ทีนี้เวลาฆ่าเชื้อมันก็ต้องฆ่าเชื้อหมดทั้งขวดและฝานะแม่นะ
ค่ะ ทั้งขวดและฝา
มันมันไม่ยาก อ่า ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือ ไปเอาแว่นสายตายาวมาดิ ผงคลอรีน
อ่าโอเคเออป้าก็ไปยาวๆอ่ะได้ได้อ่ะผงคลอรีน
แม่เห็นไหม อ่าผงคลอรีน หนึ่งช้อนชานะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ค่ะ
ใช้ทำความสะอาด ภาชนะและอุปกรณ์แช่สองนาที
อ๋อ สำหรับอุปกรณ์ภาชนะอุปกรณ์อ่ะโอเค
ภาชนะและอุปกรณ์เห็นไหม อ่า ทีนี้เราเตรียมน้ำไว้แล้ว
ทำไมต้องมีสามกะละมังอ่ะ
น้ำนี้คือน้ำคลอรีน น้ำนี่คือน้ำสะอาด คือเราทำความสะอาดด้วยคลอรีนเสร็จต้องล้างอีกสองน้ำด้วยน้ำแล้วก็คว่ำเพื่อให้น้ำมันตกใช่
อ๋อ คว่ำไว้ ให้มันแห้ง อา
ต้องให้แห้งนะคะถ้าแห้งจริงๆอ่ะเอาไปตากแดดสักหน่อยหนึ่งก็ได้
ค่ะ
ให้
อา
ให้มันระเหยออกไปให้หมดนะ
โอเค
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นคลอรีน คือเมื่อกี้นั่งบอกแม่ว่า ถ้าเราใช้น้ำ อุปโภคบริโภคอะค่ะ
อะฮะค่ะ
แล้วเราตักน้ำคลองขึ้นมาใส่ในโอ่งที่จะเตรียมใช้อ่ะ
ค่ะ
แล้วเรากลัวว่ามันสกปรก แล้วก็ผงคลอรีนเนี่ยตักเสร็จหนึ่งส่วนแปดช้อนชาเนี่ยเราใส่ในโอ่งมังกรแล้วก็แกว่งแกว่งแกว่งมันก็ได้ฆ่าเชื้อโรค
อา อะฮะ อ๋อ
แล้วก็ตักเอามาใช้ล้างผักล้างอะไรอ่ะ
โอเค โอเคได้
เนี่ยมันใช้ได้ แล้วซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนทำไมไม่ถาม
ใช้ได้ ไม่ถามไม่ถาม
ซื้อที่ไหน
ช้อปปิง
แป้นน้อยทำไมไม่ถาม
ไม่ถาม <chuckles> เพราะแอบได้ยินมาแล้ว แอบได้ยินแล้วไงคะ
<coughs> ใช่ search search ออนไลน์
แอบได้ยิน แล้ว search อาโอเค
อ่าทีนี้เราก็จะผสม
หรือร้านร้านวัสดุภัณฑ์ที่อยู่แถวในตัวอำเภอ ร้านอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีไหมคะครู?
อืมต้องถามบางทีมันต้องเป็น food grade นะ
อ๋อ
ใช่หนึ่งช้อนชาน้ำหนักคือสามกรัม อันเนี้ยมันต้องยี่สิบลิตรถูกไหมแต่อันเนี้ยมันสิบลิตร
ใช่ๆ ใช่
ก็ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า นิดเดียวแม่
อา แล้วไงคะ?
ก็ลงน้ำสิ
อา ลง หนู ตัวหนูลงใช่ไหม?
อ่าใช่ลงน้ำไป
อา โอเค
ค่ะก็เอาลงน้ำแค่นี้เอง
แล้วต้องใช้อะไรคนไหมครับ ค่ะ ช้อน
ช้อนสิ
ก็จริง ๆก็ไม่น่าถามหรอกพูดถึงอะนะ
เอาอะไรคนน่ะ ก็ไม่น่าถาม คนค่ะคนอ่ะแม่มาคนสิ
เออ
หนูไม่ใช่คนเรียน เป็นคนไม่ยอมคน
อา โอเค ๆ ค่ะ แล้วเราต้องรอให้มันละลายจนมันหมดไหมคะ?
ควรจะ
ควรจะ
เราต้องการให้มันละลาย
อ๋อ ถ้าอย่างงั้นก็ยังไม่ได้เปล่า งั้นเดี๋ยวเราไปพักทานข้าวกันก่อน
<laughs>
A few moments later.
ภาชนะทุกอย่างที่ใช้อ่ะที่เราไปใช้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเสียตะบวยอะไรทุกอย่างเนี่ย
เสีย
เออก็เอามาลวก
เสียเสียภาษาอะไรคะป้าคะ เอามาลวกมาล้างผ่านการฆ่าเชื้อ
ก็เอามาเอามาฆ่าเชื้อ พอพอเราเสร็จแล้วก็ล้างน้ำหนึ่ง
น้ำ หนึ่งค่ะ
แล้วก็น้ำสองค่ะก็เอามาล้างล้างหมดเลย ตัวนี้แก้วติ๊กเกอร์เนี่ยประเดี๋ยวเราจะต้องเอามาตักน้ำอ้อยอ่ะใช่ไหม
ค่ะอ๋อ
เอามาตักน้ำอ้อย
ตักน้ำอ้อย โอเค
อ่าแล้วทีนี้ก็เริ่มจุกฝาจุกเห็นไหมแม่
ในตอนที่เรานำลงล้างอะค่ะป้า เราจะต้องมี เราต้องทำ
ระยะเวลา
อ่า หรือเปล่า
สองนาที
สอง นาที
สองนาที
ก็คือปล่อยนั่นทิ้งไว้
ใช่จับเวลาสองนาทีได้นะ
แล้วถ้าอย่างงั้นในกรณีแบบเนี้ยมันต้องผ่านคลอรีน งั้นป้าน้อยก็ไปใช้เป็นน้ำประปาล้างเลยทีเดียวสิคะ
ไม่ได้น้ำประปาเราก็ไม่รู้ว่าขณะที่ผ่านท่อมีการปนเปื้อนไหม
อ๋อ
เออแล้วพอเรามาพาสเจอร์ไรส์นั่นก็คือกระบวนการไม่สมบูรณ์
ถ้าอย่างงั้นปกติแล้ว อย่างสมมุติว่าระหว่างการไม่พาสเจอร์ไรส์กับการทำพาสเจอร์ไรส์เรียบร้อยแล้วเนี่ย อย่างน้ำอ้อยเนี่ยค่ะ มันจะยืดอายุได้อีกประมาณเท่าไรอะคะป้า
สองอาทิตย์
สอง อาทิตย์ สอง อาทิตย์กับการที่อยู่ในตู้เย็นธรรมดาช่องธรรมดาได้
เออธรรมดาแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่น้ำอ้อย
ค่ะ
คำว่าสองอาทิตย์เนี่ยเราได้กับน้ำอ้อยน้ำนมน้ำมะพร้าว
อ่าฮะ
นะถ้าเป็นน้ำอื่นเช่นพวกน้ำกาแฟน้ำเก๊กฮวยอะไรเนี่ยจะได้สามสิบวัน
ค่ะ จะบอกว่าหลังจากพาสเจอร์ไรส์ไปแล้วอะรสชาติมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะป้า
เปลี่ยนนิดหน่อย
เปลี่ยนนิดหน่อย
ใช่แต่พยายามว่าถ้าเราคุมอุณหภูมิอยู่ที่เจ็ดสิบองศา เจ็ดสิบองศาเนี่ยสีไม่เพี้ยนเท่าไหร่
สีไม่เพี้ยนรสชาติไม่เพี้ยน
ค่ะ รสชาติไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนสีไม่เพี้ยน
โอเค
คือ คือเราล้างน้ำอุ่นก็ไม่ได้ล้างน้ำร้อนก็ไม่ได้เนี่ยลวกน้ำร้อนก็บิด คือแต่ก่อนก็ไม่ก็ไม่ฉลาดนะแต่ก่อนแป้นใหญ่ก็ไม่ได้ฉลาดนะก็แป้นใหญ่ก็ใช้น้ำร้อนเอ้าขวดบิดตายห่าแล้วทำไงวะ
แล้วถ้ามันอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศา มันก็ไม่น่าบิดไหมอะคะป้า
บิดบิดบิด
อ๋อ
ขวดพวกนี้มันไม่ได้ทนขวดมันก็ไม่ฉลาดเหมือนกัน
A few moments later.
หลังจากที่เราทำความสะอาดขวดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะครู แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการเริ่มที่จะทำเป็น
เอ่อค่า
พาสเจอร์ไรส์
พาสเจอร์ไรส์ละ
พาสเจอร์ไรส์อ่าฮะ
ค่ะ
ในส่วนของน้ำอ้อย
ทีนี้เราก็ต้องถามก่อนว่าอ้อยเนี่ยเป็นอ้อยอายุเท่าไหร่
อ่า
สิบสองเดือน
เป็นอ้อยหนึ่งปีก็จะมีความหวาน
สิบสอง อ่า
หวานค่ะ
อ่ามันหวานนี่เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรกับอ้อยเลยนะ
ค่ะเป็นน้ำอ้อยคั้นสดๆ แล้วก็นำมา
ใช่
ทีนี้
อันนี้
ก็จะเป็นน้ำอ้อยสีเขาก็ค่อนข้างเข้มนะคะอ้อยปี
อ่าฮะ
อ่าทีนี้เราต้มทีนี้ขั้นตอนการต้มอ้อยเนี่ยเราจะไม่ให้เดือดพล่านเป็นเหมือนน้ำน้ำผลไม้ตัวอื่น
อ่าฮะทำไมอะคะ
อ่าเราก็จะ เอาถามจำไม่
ทำไมล่ะ
คือ คือถ้าเราต้มน้ำผลไม้ตัวอื่นเนี่ยเป็นการฆ่าเชื้อเนี่ยเราก็จะให้น้ำมันเดือดเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแต่อ้อยไม่ได้ไง
อ่าฮะ
คือถ้าเดือดเนี่ยหนึ่งสีจะเพี้ยนเออสีจะเพี้ยน
คนบ้านไหนอะเราอะ
เออไม่รู้
อ่าอ่าต่อต่อต่อ
สีรสของน้ำอ้อยมันก็จะเพี้ยน
เพี้ยนมันจะไม่กินเหมือนน้ำอ้อยสด
เออเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เราจะไม่ให้อ้อยเดือดเดี๋ยวอ้อยจะโกรธก็
นะคะ ก็ดมดมกลิ่นไว้ละ
เอา
ดมกลิ่นไว้ละ
เอาให้มันเป็นวิชาการหน่อย
อ่าโอเค
เออเดี๋ยวเขางง
อ่าได้ได้
ก็ คือเราก็จะต้มต้มให้ความร้อนน้ำอ้อยนะคะอันนี้เป็นวิชาการแล้วเนี่ยชอบพาเขวออกนอกคลอง
อ่าอ่าเสร็จแล้ว อันนี้อันนี้คืออะไรคะ
แม่แม่ก็อย่าไปฟัง
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เทอร์โมมิเตอร์ให้ความร้อนไปเรื่อยๆพอความร้อนขึ้นถึงเจ็ดสิบสององศานะคะพอเจ็ดสิบสององศาเราปิดไฟเลยนะคะทีนี้ไอ้น้ำที่เราจะน็อกเนี่ย
ค่ะ ปิดฝา ค่ะ
น้ำแข็ง
ค่ะ
ก็ต้องเป็นน้ำแข็งใส่น้ำใส่เกลือ
อ๋อฮะ
โอเค
โอเค
น้ำแข็งใส่น้ำใส่เกลือ
น้ำใส่เกลือ ค่ะ
ให้อุณหภูมิมันเย็นเฉียบ
เย็นเฉียบค่ะ
นะคะ แล้วก็กรอกใส่ขวดกรอกให้ถึงปากขวดเอาไปเอาขวดมานะเอาขวดมาเอาขวดมา
ค่ะ
อันนี้เอาไปโดนแดดนิดหน่อยให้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 หยดไอน้ำมันออกเห็นไหมเห็นหยดไอน้ำไหมมีหยดไอน้ำนี่ไม่ได้นะจ๊ะที่รัก
โอเค ค่ะ อ๋อ
เอาไปโดนแดดแดดบางๆนิดๆเอาไปคว่ำโดนแดดนิดๆเวลากรอกนะคะให้ถึงปากขวดเห็นปากขวดไหมแม่ ให้ถึงปากขวดตรงนี้นะเคยไหม กรอกแล้วไม่เต็มขวด ขวดบิดบู้เลยเพราะว่าข้างในมันเป็นสุญญากาศไงพอเวลาแม่กรอกแล้วปิดฝาปุ๊บแล้วแม่คว่ำแล้วแม่ลงปุ๊บมันไปไล่อากาศขวดบิดเลยอย่าไปขี้เหนียวว่าน้ำอ้อยแล้วแค่นี้กรอกแค่นี้เราจะขายไม่ได้
หลังจากที่เรายกจากไฟลงมาแล้วเราน็อกนะคะเพื่อหยุดความร้อนทีนี้เราก็อันนี้เราฆ่าเชื้อแล้วนะ เราก็กรอกเลยค่ะ ถึงคอขวด พออยู่ให้ถึงคอขวดนะแม่ พอถึงคอขวดแล้วก็แพ็ค ให้ถึงคอขวดแล้วก็แพ็คเลย ให้ดังก๊อก แล้วก็คว่ำปากขวดมันจะไล่อากาศ พอไล่อากาศเสร็จก็อัดลงไปใน เนี่ยเวลาเราทำ ทำเราแปรรูปออกมาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง จะต้องเทสคือสีเหมือนเดิมไหมกลิ่นเหมือนเดิมไหมรสเหมือนเดิมไหม
อื
อ่า
ม
ตอนเนี้ย
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราลืมที่จะจับเทอร์โมมิเตอร์จับอุณหภูมิถ้ามันสูงขึ้นไปเนี่ยโอเคว่ารสชาติและสีของมันก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนไปด้วยถูกไหมคะ
ใช่ถ้าอุณหภูมิสูงนะคะสีจากเนี่ยสีเหลืองๆสวยๆเนี่ยสีมันจะคล้ำขึ้นคล้ำขึ้น
ค่ะ สีจะอ๋อ
ทีนี้การน็อกเนี่ยทำไมถึงต้องใส่แล้วต้องเย็นจัดการน็อกเนี่ยจะคุมสีของน้ำอ้อยให้ยังมีสีเหลืองสวยเหมือนเดิม
อืม
ถ้าถ้ามันไม่เย็นจัดเนี่ย
ค่ะ
แป้นน้อย มันมีโอกาสที่จะทำให้สีของน้ำอ้อยเข้มขึ้นน่ะ
ถ้าสมมติว่าน็อกเย็นเสร็จแล้วอ่าแป้นน้อยเอาไปวางไว้ในอุณหภูมิปกติอีกล่ะคะ
ไม่ได้ไม่ได้พาสเจอร์ไรส์ไม่สามารถไว้ในอุณหภูมิปกติ
ไม่ได้ถูกไหมคะ
ไม่ได้พาสเจอร์ไรส์ต้องเก็บในอุณหภูมิ ห้าถึงแปด องศา
ห้าถึงแปดองศาเท่านั้น
เท่านั้น
อ๋อ
พาสเจอร์ไรส์ไม่ใช่ sterile
ไม่ใช่ sterile sterile ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันจะเปลี่ยนไปทุกอย่างทั้งสีรสและก็กลิ่นของมันถูกไหมคะป้า
ค่ะ ใช่ ใช่ sterile มันจะใช้ความร้อนสูงอะค่ะ
อ๋อต้นทุนไม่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 ได้สูงมาก
ใช่ใช้หม้อใช้เนี่ยแต่ทุกอย่างต้องต้อง
ต้องสะอาดผ่านการฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะคะ
ฆ่าเชื้อต้องสะอาด อย่างแก้วเหมือนกันเนี่ยพอเราฆ่าเชื้อเสร็จเนี่ยสมมติเราทำอย่างเงี้ยเราจะไม่วางกับโต๊ะนะคะ
ค่ะ อะฮะ
ต้องไม่วางกับโต๊ะ
ไม่ได้
ถ้าวางกับโต๊ะนี่จบนะแก้วต้องไป
อ๋อ
เอาไปลวกน้ำร้อนใหม่ หรือไม่อะ
ก็ต้องล้างคลอรีนเหมือนอันแรกใหม่
ถ้าเราไม่ไม่จับใช่
เพราะฉะนั้นวิธีอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกระบวนการที่เกษตรกรหรือคนที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ที่สนใจอยากทำน้ำอ้อยบรรจุขวดขายหรือน้ำผลไม้น้ำมะพร้าวใช่ไหมคะป้า
น้ำมะพร้าวทำได้ใช้กระบวนการนี้ทำกับน้ำมะพร้าวได้
อ่ะฮะ ได้เลยถูกไหมคะเราก็ไม่ต้องลงทุนอะไร มากมายค่ะแล้ววันนี้นะคะการทำน้ำอ้อยพาสเจอร์ไรส์หมดเวลาลงแล้วใช่ไหมคะครู
ค่ะ
ก็ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเรียนรู้เดี๋ยวติดต่อไปที่ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติก่อนแล้วกันนะคะครู
กำแพงแสน
ใช่แล้วเดี๋ยวยังไงจะประสานไปที่คุณครูตุ๊กนะคะเพื่อที่ให้ทำหลักสูตรแล้วก็มาจัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวัน่นี้ต้องขอขอบพระคุณคุณครูตุ๊กมากๆเลย
ค่ะ ใช ขอบพระคุณค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ที่ ให้โอกาสทางเกษตรนำกระแสนะคะได้เข้ามาเรียนรู้วิธีการ
ค่ะ
ยืดอายุผลิตภัณฑ์สำหรับวันนี้นะคะคงต้องลากันไปก่อนแล้วสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ